สวัสดีครับ เป็น6 โมงเย็นที่ถ่ายรูปสวยมากๆไลฟ์ออกมาก็ยังมีแสงสว่างอยู่โอ้โห อดที่จะไลฟ์ไม่ได้เมื่อสักพักนะครับเราพาน้องบอลน้องเบสไปกินหมูกระทะนิดหน่อยก็เลยมาช้ากันนะครับรอกันอยู่หรือเปล่าพอมาถึงหน้างานแดดยังออกอยู่นะครับแต่ฝนเหมือนไปปล่อยเบาๆสุดยอดนี่พระอาทิตย์สาดส่องอยู่ ฝนตกเบาๆฝนตกเบาๆนะฝนตกแบบปล่อยๆแต่ว่าแดดยังออกอยู่ แต่ความสุดยอดที่ผมรีบที่จะไลฟ์เพราะว่าเมื่อกี้ไปเพิ่งไปทานอาหารเย็นกันมา ไปกินหมูกระทะพาน้องบ้านไปกินหมูกระทะใกล้ๆนี้ คือ เห็นไหมครับ 6:10 น. 6:15 น.ที่ แดดยังออกสว่างอยู่บ้านเราถ่ายรูปมาแล้วยังสวยมากๆผมถ่ายรูปไว้หลายรูปเลย นะครับ ปกติช่วงเวลานี้มันน่าจะมืดแล้วใช่ไหม <laughs> นะครับแดดออกแล้วก็มีฝนปรอยๆบ้านเราโดน แสงแดดสาดส่องมาเป็นความสว่างไสวสวยงามมากๆจะประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลย นะฮะ นี่สวัสดีครับคุณเนทคุณสิริชาพัก เราเคยแบ่งปันกันไปแล้วนะในประเด็นในเรื่องของทิศ ที่เราจะสร้างบ้านก่อน ถ้ามีทิศตะวันตกและทิศตะวันออก หลังแรกที่เราจะสร้างจะต้องเป็นหลังที่หันหน้าด้านทิศไหนครับ หลังแรกที่เราจะสร้างจะต้องเป็น หลังที่หันหน้าด้านทิศตะวันออก เพราะตอนเย็นมันจะไม่โดนแดด นะครับมันจะดูแล้วไม่ร้อนจนเกินไปและจะเป็นหลังที่เราโชว์ หลังจากที่ลูกค้ามาชมบ้านที่สวยแล้ว วงเล็บไว้วงเล็บไว้วงเล็บไว้ ถือว่าเป็นที่เข้าใจกัน ลูกค้าน้อยท่านน้อยราย นะครับลูกค้าน้อยท่านน้อยรายที่จะ ดูว่าทิศตะวันออกทิศตะวันตกตรงไหนยังไงคือเห็นบ้านสวยๆนี่คือเคลิ้มไปกับเราแล้ว <laughs> เคลิ้มไปกับเราแล้วแต่เราจะต้องวางแผนตั้งแต่แรก จะต้องเตรียมการตั้งแต่แรกนะครับเตรียมตัวตั้งแต่แรกเลยว่าบ้านหลังแรกถ้าเลือกได้เราจะหันหน้าบ้านไปด้านทิศเหนือและทิศตะวันออก โดยเฉพาะฝั่งทิศตะวันออกจะดีมากๆจะเป็นหลังโปรโมทหลัง present หลังนำเสนอ หลังปิดการขาย และเวลาที่เราเชิญลูกค้ามานะครับเวลาที่เราเชิญลูกค้ามาสมควรจะนัดหมายกันช่วงเวลาตอนเย็น บรรยากาศผ่อนคลายไม่รีบร้อนไม่รีบไปทำงานไม่รีบมีนัดอะไรเยอะแยะมากมายหลังจากที่เลิกงานเรียบร้อยแล้ว สมควรที่จะเป็นนัดตอนเย็น และเวลา present เวลานำเสนอ ไม่ต้องไปพูดถึงทิศอะไรเยอะแยะมากมาย <laughs> นะ ไม่ต้องไปพูดถึงทิศเยอะแยะอะไรมากมาย ปัจจุบันนี้ กลุ่มลูกค้าเป็นคนรุ่นใหม่โดยส่วนใหญ่นะ เป็นคนรุ่นใหม่โดยส่วนใหญ่ เขาจะให้ความสำคัญน้อยมากๆเกี่ยวกับทิศต่างๆให้ความสำคัญอยู่แต่ให้ความสำคัญน้อยมากๆตั้งแต่ที่เราสร้างมามีลูกค้าท่านหนึ่ง แต่ว่าเป็นส่วนของ สามีเขานะ ที่เขาบอกว่า บ้านผมหน้าบ้านจะต้องมีแม่น้ำด้านหลังจะต้องมีภูเขาแล้วต้องหันหน้าบ้านด้านทิศใต้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ตามความเชื่อของคนจีนนะเขาชอบหัน หน้าบ้านไปด้านทิศใต้นะ แล้วข้างๆกันจะต้องไม่มีนู่นมีนี่อะไรประมาณนี้ <laughs> คนเดียวจริงๆนะครับคนเดียวจริงส่วนใหญ่คือที่ลูกค้ากังวลและสอบถามน้องบัสสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับตอนนี้กี่โมงแล้ว นี่นาฬิกา6 โมง
6 โมง 6:15
6:15แต่แดดยังโอ้โห ไม่ร้อนแต่มันเป็นแดดที่
แรง แรง
ทำให้บ้านดูสวยนะบัสดูรูปดูบ้านเราในกล้องเห็นในไลฟ์สิ ดูสวยอ่ะฝากถ่ายรูปหน่อยดิ ถ่ายรูปเพิ่มหน่อยถ่ายรูปเพิ่ม เป็นช่วงเวลาเย็น 6:15แต่ว่าบ้านยังสว่างไสวอยู่แดดยังสาดส่องมาอยู่สวยงามมากๆไม่ได้ร้อนนะ แต่มันสวยมันสวยมันสวย นะครับ ลูกค้าณปัจจุบันนี้ น้อยครับน้อยที่จะถามว่าทิศไหนอะไรยังไง ความเชื่อพวกนี้มันก็จะมีอยู่บ้างนะไม่ได้ว่าไม่มีนะมีอยู่บ้างแต่สิ่งที่เขาให้ความสำคัญคือ จดไว้นะคือสิ่งที่เราจะต้องทำการบ้าน <laughs> คือสิ่งที่เราจะต้องทำการบ้าน หนูจะกู้ผ่านไหม รายได้ประมาณนี้หนูจะกู้ได้เท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ แล้วที่สำคัญที่เขาอยากรู้สุดๆคือ ผ่อนเดือนละเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่เขาอยากรู้ เราจะต้องมีทีมงาน เจ้าที่จากแบงก์จากสถาบันการเงินต่างๆต้องมีข้อมูลเบื้องต้นตรงนี้ในการตอบลูกค้าในการวิเคราะห์ลูกค้าเบื้องต้น โอเคนะครับมันอาจจะไม่ใช่ตัวเลขเป๊ะอะไรขนาดนั้นแต่ใกล้เคียง สามารถตอบได้สามารถวิเคราะห์ได้ รู้ดอกเบี้ยณปัจจุบันรู้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับลูกค้าในกลุ่มนั้นๆณปัจจุบัน ขอบคุณนะครับคุณวรพลคุณสิริชาพัก คุณมณีวันนะครับคุณเน็ตนะครับโอเคขอบคุณมากๆนี่ โอ้โหวันนี้แบ่งปันเคล็ดลับหลายจุดเลย เวลาที่เรานัดลูกค้าอย่านัดช่วงสายๆ โดยเฉพาะ 8:30 นจนถึง 10 โมง 11 โมงช่วงนี้ แดดมันร้อนเกินพอแดดมันร้อนมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม อารมณ์ไม่ดีหงุดหงิด ถ้าเขามาแบบมาเป็นแบบครอบครัวเดี๋ยวลูกยังเล็กๆอยู่อะไรนี้ยิ่งต้องรีบ เขายิ่งต้องรีบเลยเขาไม่อยากที่จะอยู่นานแล้วโอ้โหเดินก็ร้อนอะไรต่างๆนานามันช่วงเวลาที่มันไม่เหมาะสม เราจะต้องนัดช่วงเวลาเย็นๆสบายๆผ่อนคลายหลังจากเลิกงานแล้วโดยเฉพาะช่วงวันหยุด นัดหมายล่วงหน้าไว้เลยในการนัดหมายเราจะต้องกำหนดเวลาให้ชัดเจน โอเคไหมไม่ใช่วันเสาร์เจอกันนะ แล้ววันเสาร์มันกี่โมงกี่ยามวะ วันเสาร์ 5 โมงเย็นเจอกันที่โครงการในจอยโฮมเฟส 7นะครับ นะคะ กำหนดระยะเวลาชัดเจนพอใกล้จะถึงเวลาเขาจะต้องเตรียมตัวแล้ว ถ้าเรานัดแบบลอยๆลูกค้าเขาก็จะใช้ชีวิตแบบลอยๆเขาก็จะไปเรื่อยของเขาเหมือนกัน เราจะต้องระบุเวลามีการนัดหมายที่ชัดเจน โอเคนะครับ ทำไมจะต้องนัดช่วงเวลาที่ดีที่ได้ที่เหมาะสม และทำไมถึงจะไม่นัดช่วงเช้าที่มันร้อนๆ กาดอกจันไว้กาดอกจันไว้ข้อนี้สำคัญสุดๆเพราะคนเราตัดสินใจซื้อจากอารมณ์ ถ้าอารมณ์ดี มีความผ่อนคลายสบายๆรู้สึกแล้วโอ้โหลูกมาลูกเล็กๆมานะครับ2 ขวบ 3 ขวบมาวิ่งเล่นหน้าบ้านไปวิ่งเล่นมาบริเวณภายในโครงการของเรา เป็ด เข้าไปภายในห้องเราแล้วเขารู้สึกผ่อนคลายเขารู้สึกมีความสุข คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็อยากที่จะให้ลูกได้อยู่บ้านที่สวยอยู่โครงการดีๆอย่างนี้ด้วยเช่นกัน นะครับเวลาที่คนหนึ่งคนซื้อบ้าน เขาไม่ได้คิดถึงเขาคนเดียวนะ มันคือคำว่าครอบครัวครับ มันคือคำว่าครอบครัว บ้านหนึ่งหลังมันคือคำว่าครอบครัว ผมเหมือนกันทีมงานเราทุกท่านเหมือนกันตัดสินใจซื้อบ้านเพราะว่า มันเหมาะสมกับครอบครัวของเรา คนที่เรารักเขาอยู่แล้วเขามีความสุขโอเคเหมาะสมกับสิ่งที่เราอยากที่จะส่งต่อ ให้กับคนที่เรารักมันไม่ใช่ว่าเอ้ยฉันอยากอยู่บ้านหลังนี้ ลูกฉันครอบครัวฉันไม่อยากอยู่กับเรื่องของเขาไม่ใช่นะ <laughs> โอเคนะต้องเข้าใจคีย์ข้อนี้ นะครับสวัสดีครับพี่จูนสบายดีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกระเบื้องเฉลียงหน้าบ้าน ซึ่งเป็นลายใหม่โอ้โหสีแบบนวลสบายตาไม่วาวแล้วไม่วาวแล้วนะครับ ไม่วาวแล้วนะ สีนี้ไม่วาวเท่าไหร่แล้วแต่ผมว่ามันดูพรีเมียมขึ้น สีวาวๆเราใช้มาเยอะแล้วแต่เป็นลายไม้อยู่นะยังเป็นคงเป็นลายไม้อยู่แต่เป็นลายไม้ที่ดูแล้วพรีเมียมขึ้นอ่ะผมว่าดูแล้วพรีเมียมขึ้นเลย รับรอง Enjoy Home Phase 8แล้วนี่สวยงามมากๆแน่เลยทุกสิ่งทุกอย่างถูกเปลี่ยนแปลงหมด วันนี้ผมก็ไปได้ บล็อกช่องลมเขาเรียกว่าบล็อกช่องลม บล็อกช่องลมในการที่เราจะมาใส่ รั้วกำแพงโชว์ด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าเดี๋ยวมาลุ้นกัน เบื้องต้นได้มาหนึ่งลายก่อนได้มาหนึ่งลายก่อนแต่ถ้ายังไม่ลงตัวก็จะเพิ่มเป็นสัก2ลาย ราคาไม่ธรรมดานะบล็อกช่องลมนะ ก้อนหนึ่งประมาณ 13-14 บาทเหมือนกันนะถ้าเป็นแบบใหญ่เนี่ยประมาณ18 บาทเหมือนกันนะ บล็อกช่องลมอ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกระเบื้องเฉลียงหน้าบ้านว่าสวยงามขนาดไหนสวัสดีครับคุณจักรภพขอบคุณมากครับ ทีมงานแล้วก็ดูสิ ยังมีพระอาทิตย์อยู่เลย แบบ แดดยังสาดส่องอยู่ นี่ เท footing รั้วลง เท footing เสาลงจอดรถแล้วนะครับ footing ลงจอดรถเราก็ใช้ขนาดเท่ากับ เสาบ้านเลย ใช้ขนาดกับตัวบ้านเลยคือตะแกรงเมตร 20 คูณเมตร 20เทหนาประมาณ 25-30 เซน นะครับ เสาเหล็กที่ตั้งขึ้นมานี่คือมัดจากด้านล่างเลยนะมัดจากด้านล่างของตะแกรง แล้วก็เทต่อหม้อเรียบร้อยวันนี้แล้วก็กบหลุม ก็ขึ้นมานี้ สรุปแล้วเฟสนี้เราจะมีเสาโชว์ทั้งหมดกี่ต้นครับ ตึ๊ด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  ใครจำได้บ้างใครจำได้บ้างหรือว่าใครที่ติดตามกันน่าจะรู้สรุปแล้วเฟสนี้เราจะมีเสาโชว์กี่ต้น เฟส7ที่ผ่านมาเรามีเสาโชว์3ต้นใช่ไหมเฟสนี้เราจะมีเสาโชว์กี่ต้นครับผม เสาแล้วก็ใช้เหล็กข้อไอสี่หุ่นใช้ปลอก15 คูณ 15มัดระยะห่างประมาณ15 เซนนะครับใช้มาตรฐานเท่ากับเสาตัวบ้านเลย ให้แข็งแรงแน่นอนนี่เจอแล้วครับผม40 คูณ 40กระเบื้อง40 คูณ 40เป็นลายแบบลายไม้แบบด้านๆนะครับเป็นลายไม้แบบด้านๆไม่ได้วาวแล้ว ผมว่าสวยดีนะ อันนี้ส่วนตัวอันนี้ส่วนตัว สวยดี บางท่านมองกันเผินอาจจะคิดว่าเหมือนตัวเดิมที่จริงมันไม่ได้เหมือนตัวเดิมนะจะต้องเกิดการเปรียบเทียบถึงจะเห็นถึงจะรู้ อันนี้มันคือมันไม่มี ของเดิมเปรียบเทียบก็อาจจะมองยังไม่ออก แต่โดยรวม ถือว่าสวยปูแล้วขึ้นมันมีกระเบื้องเฉลียงหน้าบ้านบางลาย บางแบบที่ปูแล้วไม่ขึ้นนะครับ คือปูแล้วมันไม่ว้าวปูแล้วมันเหมือนดูแบบ ไม่เข้ากันกับตัวบ้านเราไม่เข้ากับเทรนไม่เข้ากับยุคอ่ะ นี่ของเราใช้คิ้วอลูมิเนียมแทนจมูกบันได นี่สวัสดีครับคุณเมปิยา นี่คือเราใช้คิ้วปกติคิ้วตัวนี้เขาจะใส่ที่ห้องน้ำนะครับ แต่เรามาใส่แทนจมูกบันได และโดยปกติตำแหน่งนี้จะต้องเป็นจมูกบันไดที่เป็นลางๆเห็นไหมที่เป็นลางๆเป็นร่องๆอ่ะเพื่อกันลื่น แต่มันเชย ของเราคนรุ่นใหม่ <laughs> นะครับไม่อันตรายนะครับไม่ได้คมไม่ได้อันตรายไม่ได้ลื่นไม่ได้อะไรนะ ปลอดภัยทำให้บ้านเราดูเด่นขึ้นมาด้วยดูสวยงามขึ้นมาด้วยรู้จักเลือกใช้วัสดุ เอามา ประยุกต์ใช้ด้วยกัน กระเบื้องขนาด40 คูณ 40นะครับผมเพียงแค่ขั้นเดียวเท่านั้น อีกหนึ่งข้อมูลหนึ่งความรู้ที่ท่านเจ้าของโครงการจะต้องมี เวลาที่เราสร้างบ้านขายบันไดของบ้านจะต้องเป็นบันไดขี้ จำไว้นะครับบันไดของบ้านจะต้องเป็นบันไดขี้ ชานพักเขาไม่นับเขานับขั้นบันได โอเคนะ ข้อนี้สำคัญนะสำคัญ นี่ของเราขั้นเดียวก็จะเป็น1 3 5อะไรลักษณะนี้ครับ แต่ของเราทำขั้นเดียวก็เหลือเฟือแล้ว ฟึบโอ้โห step ยังคงมีอยู่เหมือนเดิมเดี๋ยวพาไปดู step ที่จะวางขอบกระจกอลูมิเนียมไงนี่ของเราไม่ได้วางเสมอกับเฉลียงหน้าบ้าน นะครับขอบกระจกอลูมิเนียมตรงนี้จะเป็นประตูกระจกอลูมิเนียมใช่ไหมครับและไม่ได้วางเสมอกับห้องรับแขกแต่จะเป็น step เล็กๆทำขึ้นมาตรงนี้เพื่อรองรับขอบกระจกอลูมิเนียม บ้านมันจะสวยงามมากๆมันจะดูมีมิติเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่อยากให้ท่านเจ้าของโครงการใส่ใจนะครับผมนี่ โอเคไหม ผ่านไหม อีกจุดหนึ่งที่เราเจอปัญหานะครับที่เคยเจอปัญหาคือ บริเวณที่เราใส่คิ้วอลูมิเนียมเนี่ย จะต้องมีความลาดเอียงนิดๆนะ จะต้องกดลงนิดๆเพื่อที่จะให้น้ำ เวลาฝนสาดมานะครับมันจะไม่ขังมันจะลาดออกไป เนี่ยตรงนี้ เวลาเรา คุยกับช่างกับผู้รับเหมาบอกเขาให้ลาดลงนิดๆกดคิ้วลง นะครับกดกระเบื้องลงให้มันมีความลาดเอียงนิดๆไม่ใช่ว่าฝนตกมาน้ำมาขังอยู่ตรงบันไดเราหรือว่ามาโดนขอบอลูมิเนียมเรามาขั้นไว้มากั้นไว้ตรงนี้ อันตรายได้นะตรงนี้คือรายละเอียดเล็กน้อยที่ท่านเจ้าของโครงการ จะต้องใส่ใจ โอเคนะครับฟุบโอ้โห เดี๋ยวพาไปดู นี่ footing เสา ลงจอดรถ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ใส่แบบเทเสาแล้ว ใส่แบบเทเสาเพราะว่าเราจะให้ช่างโครงหลังคา ที่มาขึ้นโครงหลังคาหลังที่3หลังที่4จัดโครงหลังคาโรงจอดรถพร้อมกันไปในคราวเดียวกันไปเลย ของเราช่างโครงหลังคาก็เป็นช่างที่มีความชำนาญโดยเฉพาะนะครับ มุงหลังคาก็โดยเฉพาะ ถึงได้ออกมาสวยขนาดนี้ไง โครงหลังคาต้องได้ฉาก ได้องศาต่างๆนะ ถึงสวยงามขนาดนี้ทีมมุงก็เป็นทีมมุงโดยเฉพาะ เดี๋ยวพาไปดู ตอหม้อเสาโรงจอดรถ นี่หน้าตาจะประมาณนี้เลยของเราใช้ท่อใยหินหน้า10ด้านล่างจะเป็น footing หรือว่าฐานแผ่นะครับเมตร20คูณเมตร20เทหนาประมาณ25เซน แล้วก็ใส่ตอหม้อหรือว่าเสาใต้ดินตัวนี้ใช้ท่อใยหินหน้า10สวมลงไปในแบบเหล็กตัวนี้เลยนะได้แบบเหล็กเสาตัวนี้เลยนะฟุบสไลด์ลงมาฟุบแล้วก็เทปูนกอกลงไป จุดที่ว่าสัมผัสกับ footing จะต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เทปูนกรอกลงไปปูนไอตัวที่ตอม่อตัวนี้ที่อยู่ใน ท่อยีหินเนี่ยก็จะไปผสานกันกับปูน footing ของเรา แข็งแรงแน่นอน ขุดลึกลงไปถึงดินเดิมเลย50 เซนนะครับ อย่างน้อย มาตรฐานขนาดเท่ากับเสาบ้านเลยโอ้โห เหลือเฟืองานรั้วกำแพงเราก็เริ่มก่อแล้วนะครับงานรั้วกำแพงเราก็เริ่มก่อแล้ว นี่งานรั้วกำแพงเราก็เริ่มก่อแล้ว สูงเมตร50เมตร50นี่หลังจากที่ทับหลังแล้วนะ ไปดูทับหลังด้านหลังกัน เมตร50นี่คือไม่ใช่เฉพาะไอตัวก่อนะ หลังจากที่ทับหลังเรียบร้อยแล้ว ความสูงวัดจากไหนวัดจากพื้นปกติไง วัดจากพื้นปกติ พื้นพวกนี้พื้นดิน คานเราโอ้โหมีรายละเอียดเยอะวันนี้ คานรั้ว ต้อง ลึกลงไปจากดินรอบบ้านจากพื้นรอบบ้านอีก10 เซนอย่างน้อย เพื่อป้องกันดินระหว่างบ้านสไลด์หากัน และจะเป็นคานโชว์เห็นไหมจะเป็นคานโชว์โผล่ขึ้นมา เป็นคานโชว์โผล่ขึ้นมานะ สวยกว่าที่เป็นคานอยู่ใต้ดินทั้งหมด คานจะต้องลึกลงไป จากดินอีก10 เซนจากดินระดับพื้นปกติอีก10 เซนแล้วก็โผล่ขึ้นมา ประมาณนี้ เป็นคานล่างของรั้วเป็นคานโชว์เราจะจับเสียมแล้วก็ฉาบสวยงามแน่นอนใช้ปอก10 คูณ 30นะครับคานของเราใช้ปอกใช้เหล็กปอก10 คูณ 30แต่คานบ้านของเราใช้เหล็กปอก15 คูณ 35จำได้ไหมจำได้ไหม นี่เมตร50คือหลังจากที่ เททับหลังเรียบร้อยแล้วนี่ตัวนี้คานบนตัวนี้ วันนี้เพิ่งเทเลย ฟุบโอ้โห หลังบ้านเหลือกว่า2 เมตรครับเหลือกว่า2 เมตรชิวๆเลย2 เมตรนี่นับจากไหนนับจากผนังบ้านนี่นะ ไม่ใช่นับจากชายคานะไม่ใช่นับจากชายคานะ อาคารที่มีความสูงไม่เกิน9 เมตร ในตำแหน่งที่มีช่องแสงหน้าต่างประตูระเบียงต้องมีระยะห่างระยะล่นจากแนวเขตไม่น้อยกว่า2 เมตรไม่น้อยกว่าในความหมายของกฎหมายคือตั้งแต่ จำไว้นะตั้งแต่ <laughs> นี่ครับเมตร50คือจากพื้นปกติจนถึง คานบนตัวนี้ หรือว่าทับหลังตัวนี้ จับเสียมจับอะไรเรียบร้อยสวยงาม ถ้าสูงกว่านี้ก็จะรู้สึกอึดอัดจนเกินไปรู้สึกแน่นจนเกินไป นะครับระยะประมาณนี้สวยงาม บอกกันเลยนะสำหรับท่านเจ้าของโครงการทุกๆท่าน ใช้อิฐบล็อกเราใช้อิฐบล็อกแต่บ้านของเราใช้อิฐแดง งานรั้วของเราใช้อิฐบล็อก ประมาณนี้ เวลาก่อเขาก็จะก่อสลับก้อนกันเห็นไหม ไม่ใช่ว่า แนวบล็อกนะครับเป็นแนวเดียวกันจะไม่แข็งแรงเห็นไหมเขาจะก่อสลับกันเห็นไหม นี่มันจะมาอยู่กึ่งกลางโดยเฉลี่ยปกติมันจะมาอยู่กึ่งกลางแต่อาจจะเหลื่อมๆบ้าง ก็ไม่ได้กลางเป๊ะขนาดนั้น <laughs> แต่ประมาณนี้มันจะรองรับน้ำหนักได้ดีกว่า ฐานล่างแนะนำให้ใช้อิฐแดงนะครับฐานล่าง นี่ เพราะเขาจะใช้อิฐแดงในการหาระดับก่อน โดยรวมเนี่ยตอหม้อ ขนาดใหญ่มาตรฐาน สวยงามแน่นอน คำถามที่ทีมงานเราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันคือ จุดจอดรถหรือว่าโรงจอดรถ ตามมาตรฐาน2คันอันนี้ของ Enjoy Home นะตามมาตรฐาน2คันของ Enjoy Home ของเราจะต้องมีความกว้างอย่างน้อยเท่าไรความลึกเท่าไรครับผม ให้ทีมงานเราได้เรียนรู้กันไปด้วย ตึ๊ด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  โอ้โหยัง ตะวันยังไม่ตกดินเลยนะครับยังมีแดดส่องมาเห็นไหมขนาดหลังผมยัง บ้านด้านหลังผมยังสว่างสวยงามเลยสีสวยมากๆสวัสดีครับช่างอ้อนนะครับทีมงานเรา ขนาดเท่าไหร่ครับขนาดของโรงจอดรถระยะโรงจอดรถ Enjoy Home จอดรถได้2คัน ตามขนาดที่เราพัฒนาที่เราสร้างมาอย่างน้อยต้องความกว้างเท่าไหร่ความลึกเท่าไหร่ ตืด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 ทบทวนกันหน่อยทบทวนกันหน่อย ก่อนที่จะจบไลฟ์ก่อนที่จะจบไลฟ์สวัสดีครับคุณนัท สวัสดีครับคุณรัชนกขอบคุณมากนะครับแวะเวียนมาหาทักทายกันนะครับสุดยอดมากๆไม่ได้อยู่วันนี้มีภารกิจวันนี้มีภารกิจเลยไม่ได้อยู่นะครับขอบคุณมากๆนะครับ ตอบมาหน่อยตอบมาหน่อยตอบมาหน่อย พาดูหน้างานหลายอย่างเลยวันนี้อย่างละนิดอย่างละน้อยเก็บข้อมูลกันไปเก็บข้อมูลกันไปเพราะว่าหลายๆท่านที่ยังไม่เคยสร้างนะครับ บางครั้งเราก็ไม่รู้จริงๆ สิ่งที่ผมอยากจะสื่อคือนั่นแสดงว่าสิ่งที่ทุกๆคนรู้เป็นประโยชน์กับคนอื่นๆเราไม่จำเป็นต้องไปรู้มากกว่าเขา100 เท่า1,000 เท่าอะไรขนาดนั้น เรารู้มากกว่าเขาในระดับหนึ่งเราก็สามารถที่ช่วยเหลือคนอื่นแบ่งปันให้กำลังใจคนอื่นได้แล้ว โอเคไหมครับนี่แหละคือคีย์ของการใช้ชีวิต5 คูณ 5 5 คูณ 5เกือบยังไม่ถูกยังไม่ถูกยังไม่ถูก ยังไม่ถูก กว้างคูณยาวแล้วกันกว้างคูณยาวกว้างคูณยาวกว้างคูณยาวทีมงานเราอาจจะมึนๆงงอยู่ ขนาดของโรงจอดรถ2คันที่ Enjoy Home เราพัฒนามาโดยตลอดอย่างน้อยจะต้อง กว้าง5เมตร ลึก6เมตร นะครับกว้าง5เมตรลึก6เมตร นะครับจะจอดรถได้2คันง่ายๆสบายๆชิวๆ โอเคนะถ้าความลึก5เมตรนี่จอดรถไม่สุดคันนะ จอดรถไม่สุดคันนะเพราะ ระยะการจอดรถของคนโดยทั่วไป จะต้องมีระยะห่างจากผนัง สมมุติเราเดินหน้าเข้าบ้านแล้วกันนะให้เห็นภาพ จะต้องมีระยะห่างจากผนังอย่างน้อย 30-40 เซนนะครับ 30-40 เซนนะถ้า20 เซนเนี่ยจะต้องมีคนมาโบกแล้วนะหรือว่าเป็นรถรุ่นใหม่ที่มีเซ็นเซอร์มีกล้องดีๆเลยนะ <laughs> นะฮะ ด้านหลังก็เช่นกันด้านหลังก็ 40-50 เซน ถึงจะเดินผ่านเข้าออกไปปิดประตูไปเปิดประตู หรือว่าเดินออกไปเที่ยวนอกบ้านได้ ไม่ใช่ว่าจอดรถแล้วไปไหนมาไหนไม่ได้เลยต้องเดินอ้อมไปหลังบ้านเพื่อจะมาขึ้นเฉลียงหน้าบ้านเข้าบ้านตัวเอง ภาพนั้นไม่เอานะ ท่านเจ้าของโครงการ นะครับทุกคนที่มีโอกาสได้มาเจอกันผมให้ความสำคัญเรื่องนี้มากๆให้จอดรถแล้วลูกค้าเข้าบ้านได้อย่างสะดวก มีความสุขเหมาะสมและคู่ควรกับบ้าน2 ล้าน 5 2 ล้าน 3 3 ล้าน บ้านหนึ่งหลังคือชีวิตของเขาทั้งชีวิตนะ คือสิ่งที่เขาจะอยู่กับลูกกับครอบครัวของคนที่เขารักไปตลอดนะ เราซึ่งเป็นเจ้าของโครงการจะต้องให้ความใส่ใจทุกรายละเอียดเลยนะครับ โอเคไหม เราถึงจะขายดีนี่ ความใส่ใจมันนำมาซึ่งสิ่งที่ลูกค้าเขาสัมผัสได้ไง มันนำมาซึ่งสิ่งที่ลูกค้าสัมผัสได้เฮ้ยโครงการนี้เขาให้ความสำคัญโครงการนี้เขาละเอียดโครงการนี้เขาคิดเผื่อทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วเขาสัมผัสได้ ทำให้ขายดีทำให้เกิดการบอกต่อทำให้ทุกๆคนมาเห็นแล้วรู้สึกโอเคมันใช้งานได้จริงใช้ประโยชน์ได้จริงใช้สอยได้จริง เหมาะสมที่เขาจะเลือกบ้านของโครงการนี้ ประมาณนั้นโอเคนะขอบคุณคุณสิริชาพักคุณนัทคุณรัชนกทีมงานเราทุกท่านมากๆนะครับผม คือท้องฟ้ามันสวยมากๆวันนี้ <laughs> ก็เลยไลฟ์นะครับโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยมีอะไรปรึกษาหารือกันได้ในโอกาสต่อๆไป 0933296737 0933296737 หรือว่า ID Line EJ Home 909 แล้วเจอกันนะครับผมสวัสดีครับลืมอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้สวัสดีครับ เดี๋ยวไปดูหลังสวยหลังนี้หลังสวยหลังนี้ นี่ขนาด 6:30 แล้วถ่ายรูปมายังสวยอยู่เลยไลฟ์ออกมา แล้วรูปบ้านภาพบ้านก็ยังสวยอยู่เลย ยังไม่ได้ติดกระจกงานรั้วยังไม่เสร็จนะครับโอ้โหและอีกหลายส่วนนะ แต่บ้านสวยมากๆ <laughs> โอเคนะครับแล้วเจอกันครับ